เฮ้ สวัสดีค่ะ
ประโยชน์ต่อร่างกายไม่มีกรดไขมัน
ดิฉัน มีอะไรจะบอกนะคะ แป๊บนึงยะ
ของพวกคุณในวันนี้
ดิฉันก็น่าจะคุณพวกคุณก็น่าจะรู้นะคะว่าดิฉันน่ะชื่ออะไร ดิฉันมีนามว่า มาดามมันนะคะ ถ้าเกิดใครที่จำไม่ได้ หรือใครที่เพิ่งมาเจอดิฉันนะคะ ดิฉันมีเหตุการณ์หนึ่งที่สะเทือนใจดิฉันมาก จะมาบอก คือบ้านร้านที่ดิฉันอยู่นะคะ ก็คือ เครื่องซักผ้ามันเสีย เขาก็เลยส่งไปให้ ช่างซ่อมประมาณสองวัน จากนั้นนะ ช่างก็มา ตาตกตาตก ช่างก็มาแล้วใช่ไหมคะ และจากนั้นน่ะ ดิฉันก็เพิ่งเห็นเครื่องซักผ้า แล้วปรากฏว่า ตอนนั้นน่ะ ดิฉันน่ะนั่งอยู่ตรงโต๊ะคอม แล้วดิฉันก็ได้กลิ่นไหม้ของพลาสติก ดิฉันก็สงสัย เอ้ย คอมหรือเปล่าวะ เพราะคอมก็เพิ่ง มีอะไรไม่รู้ ฉันก็เลยแบบว่าเรียกแม่ แต่แม่ฉันก็ คุยโทรศัพท์อยู่ ก็ไม่ได้อะไร ก็บอกว่าอุ๊ยถ้าเกิดแม่ เป็นอะไรขึ้นมานะ ก็ไม่รับผิดชอบหรอก เพราะแม่ดิฉันเตือนแม่แต่แม่เขาคุยโทรศัพท์อยู่ไง จากนั้นน่ะ ดิฉันน่ะ จากนั้นก็ มีคนมาบอกว่า เอ้ย เอ้ย เรียกชื่อแม่ฉันแล้วก็ไปดูไปดูเครื่องซักผ้า ปรากฏว่าที่กลิ่นที่ดิฉันได้ยินได้กลิ่นก็คือ กลิ่นเครื่องซักผ้าที่ไฟฟ้าลัดวงจรแล้วไฟมันติดด้านล่างของเครื่องซักผ้า ควันขึ้นเต็มเลยค่ะ ไฟลุก เลยแม่ดิฉันก็ต้องใช้ถังดับเพลิง ถัง ถังดับเพลิงนั่นแหละค่ะ ดับไฟ ดิฉันก็เลยบอกแม่ว่าถ้าเกิดแกะสลักออกไปแล้วอ่ะ ถ้าเกิดฉีกก็คือมันใส่เข้าไปไม่ได้แล้วนะ แต่มันก็ต้องฉีดอ่ะ ใช้น้ำสาดก็ไม่ได้เดี๋ยวมันไอ้นั่นไง และเหตุการณ์มันก็เป็นไปได้ด้วยดี คือตอนนั้นควันขโมงมาก แต่ดิฉันเพิ่งคิดว่าสามารถเอามาอัพลงใน YouTube ได้ มีแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ คือ ช่างอ่ะเขา ก็คือมาซ่อมตู้แช่ผักนะคะ ก็ก็ไม่ได้มีอะไรหรอก แต่พอมาซ่อมเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าลัดวงจรค่ะ แค่นั้นแหละค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ